ไป <laughs> ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ พามาเทยายนะ ให้ดูสักเที่ยวสองเที่ยวครับ ตรงนี้น่าอยู่มากครับ น่าถ่ายรูปมาก นี่ เดี๋ยวเราไปอยู่ท้ายรถดีกว่า ไปโบกรถดีกว่า โอ้โหโหโห อย่าเหยียบแรงดิในวัด <laughs> ไปมา ใส่เกียร์ไว้แล้วก็บ่ต้องปลด บ่ต้องปลด ใส่เกียร์ถอยแล้วค่อยๆให้มันไหลมาเลย ปล่อยคลัตช์มาโลด จะบ่เปลืองเบรก น่าจะใส่เกียร์ถอยนะ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ไหลมาเลย สบายๆแบบนี้นี่ มาครับ ถอยมา พอ เดินหน้าจักหน่อย พอ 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 เอาเลย เหยียบแน่ เหยียบไปเลย บุ้ย เบิ่งครับ เทใหญ่แนวใดนี่พี่น้อง <laughs> เทใหญ่แนวใดนี่ <laughs> ไปไป เทเกือบใหญ่นะพี่น้อง ฮะ เกือบใหญ่ ไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ